โอ้โห
เป็นอะไรอะปุ๊กปิ๊ก
ทำไมอะบายอะ
ไม่บายเหรอ
เออไม่บายอะ
ไม่บายเป็นอะไรอะ
ไม่รู้ไอ
ไอเหรอโอ้สงสัยอากาศจะเปลี่ยนนะเนี่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะพาไปหาหมอ
อืม หมอที่ไหนอ่ะ
นี่ไงฉันเป็นหมอ
อ่ะฮะ
<laughs> ฉันกับพี่เอกเป็นหมอรู้หรือเปล่า
ไม่รู้หรอกจะทำอะไรฉันเนี่ย
นี่ไงฉันกำลังเอ็กซเรย์ตรวจกระเพาะของนายโอ้โห ข้างในมีแต่สิ่งสกปรกเต็มไปหมดเลยอะ
พี่ฝนนี่เป็นขนแมวกับอาหารที่ไม่ย่อย
อาหารไม่ย่อยน่าไงว่าแล้วเชียวนายกินปลาทูเยอะเกินไป
อ๋อมันเกี่ยวอะไรกันน่ะ
เดี๋ยวฉันจะต้องโกนขนของนายออกให้หมดก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันก็ไม่หล่อกันพอดีอะดี
<laughs> เดี๋ยวก่อนนายไปทำอะไรมาเดี๋ยวฉันจะต้องใช้ครีมหนีบอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อเมื่อวานวิ่งไปตรงดงหญ้า
โอ้อันนี้มันเป็นอันนี้แน่นอนเลยหนาม
น้ำเหรอเออว่าแล้วเจ็บๆเหมือนกันแฮะ
เดี๋ยวฉันจะตัดขนที่มันเป็นก้อนๆสังกะตังของนายออกก่อนนะ
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาไม่ได้หรอกสังกะตังกินแล้วเนี่ยเห็นหรือเปล่าอาบน้ำก็ไม่อาบ
ไม่ได้นะปุ๊กปิ๊กถ้าเป็นอย่างนี้ขนจะพันกันแล้วก็ร่วงหมดเลยนะ
นี่ฉันจะเอาสกอตไบรท์นี่ถูๆ
อ๋อฉันก็ไม่ได้อยากให้มันร่วงนะ
นี่หลังจากที่ใช้ที่ขัดแล้วเราจะเอาอันนี้มาต่อแปรงอะไรเนี่ยแปรงฟันเหรอโอ้โห ปุ๊กปิ๊ก
อ๋อ พี่ฝนดูแลยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนฉันอุตส่าห์เอาแปรงสีฟันกับยาสีฟันเอาไว้ในห้องน้ำให้นายแล้วทำไมนายไม่รู้จักแปรงฟันซะมั่งอะ
แปลงไม่ได้หยิบจับไม่ค่อยถนัด
โอ้โหขมคอไปเลยทุกคนเดี๋ยวตัดเล็บก่อน
โอ้ยเจ็บ
ใจเย็นๆปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันขอตัดเล็บก่อนอย่างนี้นี่เองไม่น่าล่ะเวลาฉันอุ้มนายนะโดนจิกกี่ทีเนี่ยเป็นรอยไปหมดเลย
อ๋อค่อยดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้นยังอ่ะ
ก็ดีขึ้นแล้วนะ
นี่ได้ฉันตัดตรงนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้คืออุปกรณ์อะไรอ่ะ
ฮะนี่ทำอะไรฉันอีกนะเนี่ย
อ๋อนี่เราสามารถโกนขนที่มันเกินๆออกมาจากอุ้งมือของนายได้ด้วย
เออสบายมือดีแฮะ
เดี๋ยวฉันจะวัดไข้หน่อยก็แล้วกันนะ
เราต้องวัดตรงไหนอะพี่ฝน
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน
เราจะต้องเสียบเข้าไปใช่ไหม
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนเอายังไงดีปุ๊กปิ๊กนายอ้าปากอ๋อคอยโล่งใจหน่อย
ฉันก็กำลังคิดอยู่เลยว่าจะเสียบเข้ามาตรงไหน
<laughs> โอ้ยโล่งใจมากเดี๋ยวฉันจะขอเอ็กซเรย์กระเพาะนายดูหน่อยก็แล้วกันนะ
เอาก็เอ็กไปแล้วไม่ใช่หรอ
น่าจะต้องตรวจให้มันดีกว่าเดิมอ่ะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนี่เดี๋ยวขอตรวจหน่อย
ไม่มีอะไรแตกหักนะพี่ฝนนะ
เดี๋ยวฝั่งนี้ขอดูหน่อย ไม่เป็นไรกระดูกยังครบ32ซี่
ฮะกระดูกอะไรมี32ซี่
มาแล้วฉันจะต้องใส่อันนี้ก่อนเขาเรียกว่าอะไรปลอกคอแมว
ไอ้ ทำอะไรฉันเนี่ย
ฉันจะเช็ดขี้ตาของนาย
ฉันมีความรู้สึกว่าถ้าใส่แบบนี้แล้วจะรู้สึกไม่ดีชอบกล
เอาหน่าปุ๊กปิ๊กอยู่เฉยๆหน่อยนี่เดี๋ยวฉันจะเช็ดออกให้หมดเลยนะ
เราต้องใส่เพื่อป้องกันไม่ให้ปุ๊กปิ๊กเอามือมาข่วนโดนไง
นี่น้ำยาหยอดลงไป
โอ้ โอ้ยอะไรอะแสบอะ
มันไม่แสบหรอกปุ๊กปิ๊กมันเป็นแค่น้ำยาหยอดตาธรรมดาหยอดลงไปตาจะได้สว่างสดใส
จะไปแสบได้ไงหยอดเข้ามาตาฉันน่ะ
<laughs> เอาเหรอเอาล่ะต่อไปอันนี้คืออุปกรณ์อะไรบางอย่าง
เฮ้ยพี่ฝนนั่นคือแบคทีเรีย
จริงเหรอโอ้ยต้องทำลายนี่เลยจัดการเลยสองกล้องเลย
นี่
ตรงนี้มีหรือเปล่าตรงเนี้ยโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวฉันช่วยเองนะปุ๊กปิ๊กอยู่เฉยๆทำไมนายถึงสกปรกขนาดนี้
นี่ขูดออก ฮะก็ฉันเข้าไปไม่ถึงอ่ะ
<laughs> อ่ะต่ออันนี้คืออะไร อันนี้คือน้ำยาหยอดลงไปจะทำให้หูของนายไม่ตึงอีกต่อไปแล้วปุ๊กปิ๊ก
ฮะอะไรนะ
<laughs> ต่อไปอันนี้คือ อะไรอ่ะ
พี่ฝนพูดอะไรอ่ะปุ๊กปิ๊กฟังไม่รู้เรื่องมันอื้ออื้ออึงอึง
เอาไม่เป็นไร ต่อไปอันนี้เราจะต้องตรวจหัวใจ
อ๋อพี่ฝนคลื่นหัวใจของปุ๊กปิ๊กค่อนข้างปกติอะนะ
เดี๋ยวชัดดาวก่อนนี่เรียบร้อยแล้วปกติดี
อะไรอะไรมาเย็นๆมาแปะท้องฉันทำไมเนี่ย
อันนี้คืออุปกรณ์ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้อะไรเสียบเข้าไป
โอ้ยเอาใส่เข้ามาในท้องฉันทำไม
โอ้แสดงว่าปุ๊กปิ๊กนายจะต้องเป็นหนักแน่นอนนี่ไงก้อนขน
เฮ้ยเนี่ยพี่ฝนต้องคีบขนออก
อ๋ออุปกรณ์อันนี้จะสามารถทำให้เราคีบขนที่มันเป็นสิ่งสกปรกออกมาได้
แสดงว่าปุ๊กปิ๊กนายอ่ะเลียขนตลอดเวลาใช่หรือเปล่า
แบบนี้ไม่ดีเลย
แมวที่ไหนไม่เลียขนตัวเองอ่ะพี่เอก
เอาหน้าพวกพี่เดี๋ยวฉันจะต้องรักษานายให้ได้คีบก้อนสุดท้ายออกมาแล้ว
เออเออ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
อ๋อฉันรู้สึกหิวแล้วก็โล่งท้องเกินไปอ่ะ
แสดงว่านายหายแล้วว่ะ
เหรอแล้วจะเอาฉันไปปล่อยที่ไหนล่ะเนี่ย
นี่ไงฉันพามาเที่ยว
อืม
พามาเที่ยวกลางป่าด้วย
อะไรอ่ะ
ปล่อยกลางป่าเลย
จะดีเหรอเอาของให้ฉันหน่อยดิหิวอ่ะ
ฉันล้อเล่นพวกพี่ฉันพานายมาเที่ยวเดี๋ยวมันมีอุปกรณ์เสริมที่เอาไว้ให้นายเล่นได้ด้วยนะ
เอาอะไรไหมฉันอ่ะ
นี่ไงฉันกำลังเลือกอยู่ฉันเลือกไม่ถูกเหมือนกัน
ฉันหิวแล้วอ่ะ
หิวเหรอ
หิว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 
หิวกินเข้าไปนี่ดีกว่าหญ้าแมว
ฮะ
หญ้าแมวไง
บอกว่าหิวเอาหญ้า <laughs> หญ้ามาให้ฉันกินทำไม
นี่หญ้ามันอุปกรณ์รักษาอย่างดีนายจะต้องหัดกินเข้าไปบ้างเป็นผักของแมวอ่ะนะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่ได้หรอกหญ้าเนี่ยจะช่วยทำให้นายขย้อนเอาขนของนายออกมา
ไม่เอาอ่ะ
เอาเถอะนะปุ๊กปิ๊กฉันขี้เกียจเสียตังค่ารักษานายแพงชะมัดเลย
อ๋อช่วยฉันด้วย
เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนบรรยากาศให้นายหน่อยเน่โอ้โห เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาอยู่ในคฤหาสน์หรือเราจะอยู่ในทะเลดีอะปุ๊กปิ๊ก
ฉันว่าฉันอยู่ที่เดิมก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
อยู่กับโบ เอาไหมอ่ะโอ้มีบ้านหลังสวยๆทั้งนั้นเลยนี่พอดีเลยปีใหม่
ปีใหม่เลยเหรอพี่ฝน
ใช่แล้ว Merry Christmas
นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นปากกาอะไรสักอย่าง
ปากกาเรืองแสงยูนิคอร์นนี่มีประกายฟุ้งฟิ้งกิงกล่องแก้วด้วย
อันนั้นเขาล็อกอยู่อ่ะ
ล็อกอยู่เปิดไม่ได้เหรอ
ใช่ต้องใช้อันที่ไม่ล็อก
งั้นเอาเป็นว่าเราจะประดับตกแต่งไปด้วยปากกาสี rainbow ตามด้วยอะไรเนี่ย อันนี้เป็นปากกาเรืองแสงที่มีสิ่งของประดับสติกเกอร์
เอาอย่างนี้มาติดได้เลยเหรอ
นี่ไงเดี๋ยวลองดูนี่โอ้โหฉันชอบมากเลยอ่ะปุ๊กปิ๊ก
โอ้ ฉันว่ามันจะดูรกบ้านนะเอาออกเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้เทศกาลวันคริสต์มาสจะต้องมีอะไรที่มันเยอะๆหน่อยเดี๋ยวฉันใส่กรอบให้นายก็แล้วกัน
แล้วมาตีกรอบให้ฉันทำไมอ่ะ
นายจะได้ไม่ต้องออกไปซนที่ไหนไง
เฮ้ย
เห็นไหมสวย นี่มันมียางลบให้ด้วยถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระทึก
ทำอะไรเนี่ย
<laughs> ถ่ายรูปไงเก็บไว้เป็นที่ระทึกเลย
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่ได้หรอกเดี๋ยวฉันเขย่าก่อนนี่เป็นรูปแบบโพลารอยด์ติดสติกเกอร์ลงไปด้วย
เอาออกนะยังอ่ะ
เอาออกไม่ได้พวกเป๊กแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันขอหาอุปกรณ์เสริมมาแปะๆให้มันเยอะๆก่อนนี่มีรูปดาวฟุ้งฟิ้งติดลงไปตรงไหนดีตรงนี้ก็แล้วกัน
โอ้ย
ติดแล้วติดเลยขยับไม่ได้ด้วยทุกคนทำไงดี
ขยับไม่ได้ก็พอแล้ว
พอแล้วเหรออีกนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้หัวใจ mini heart โอ้น่ารักชะมัดเลยดูสิเห็นไหมปุ๊กปิ๊กฉันเลี้ยงดูนายเป็นอย่างดีเลย
โอ้ยไปทำตัวอื่นเถอะไป
นั่นนี่ใครอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยคนนี้คือใครอ่ะ
อันนั้นเหรอ
อ๋อ
นั่นปื๊ดนี่นา
ปื๊ดเพื่อนนายเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนฉัน
อ้าวไม่ใช่เพื่อนนายแล้วเพื่อนใครดูสิตอนนี้มีเห็บด้วย
ปื๊ดอ่ะปื๊ดเพื่อนเป้าอ่ะเป้าที่ขโมยปลาทูของยายชื่นไปอ่ะ
<laughs> อะไรของนายเนี่ยแสดงว่านายก็ไปขโมยกับเขาหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ขโมยนี่นะฉันยืนดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
ไม่ได้เลยนะวันหลังจะต้องคอยตักเตือนเพื่อนด้วยงั้นไม่เป็นไรฉันรักษาได้ทั้งหมดแล้วเพราะฉันเป็นหมอ
เอาไปเป็นตอนไหนเนี่ย
เป็นทุกตอนนะพวกเป็ก
อ๋อฮอ